กราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพรัก อย่างสูงสุด ดิฉันริ้วธรรมคำเขียว ก็ ป้าน้อยนะคะ ในวาระครบ 88 ปีพ่อท่าน ดิฉันจะขอ ปฏิบัติบูชา ด้วยการตั้งใจ ลดละกิเลส ตัวติดยึดมากๆ จะออกจากภพฤาษี ก็พยายามตั้งใจนะ เราตั้งใจเนี่ย ตั้งใจ ก็ค่อยๆลด ค่อยละ ค่อยสละ ทรัพย์สมบัติไง ออกตอนนี้ก็เหลือน้อยละ เหลือเฉพาะหน่อย ความอยากได้ไม่เคยมีเนี่ย อู้อยากได้ก็ซื้อเลย พอมันไม่เอานะ ทั้งขายทั้งให้เลย มันปรงเลยอะมันปรงว่า เอ๊ะ เราเดี๋ยวเราก็ ตายแล้วก็เกิดอย่างนั้นอย่างนี้ ศรัทธา 100% เลยอะที่ทำได้เนี่ย เกิดจากความศรัทธามันยังไงละเรา คล้ายๆแสวงหา พอมาเจอนี่ โอ้โห ถูกใจหมด พระเทศอะไรถูกใจหมด ลดละกิเลส ตัวติดยึดมากๆ จะออกจากภพฤาษี ค่ะ เป็นการสลายอัตตาตัวตน ของตัวเองให้ดีขึ้น จะพัฒนาจิตวิญญาณ ตัวเรา จะเข้าขบวนการกลุ่ม ให้มากขึ้น ลูกขอกราบนมัสการค่ะ